ยายนุ่นคือยายนุ่น <laughs> เออ นักวิทยาศาสตร์นุ่น เออฮะ สองถึงสอง โอ้ตื่นเต้นที่เห็นพี่เขาใส่วิกอ่ะ โอ้หาวแล้ว เออโอ้ทำไมมันขาดล่ะโอ้สาทำให้